ฝนตก 2-3 มื้อเรียงกันนะจ๊ะผักซัดขึ้นเลยค่ะ ใหญ่ขึ้น เรดิชก็ได้เก็บแล้วจ้ะ มาเบิ่งฝั่งนี้เนาะค่ะ ฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็งาม อันนี้กำลังเป็นหัวจ้ะ อันนี้กะหล่ำปี เห็นแล้วค่ะเป็นอีหยัง เป็นกะหล่ำปีจ้ะ นี่เนาะค่ะ กะหล่ำปี สลัดกะ ใหญ่เบิดละจ้ะ กินบ่ทันดอกค่ะเนี่ย ใหญ่เร็วคักจ้ะ นี่ค่ะ นี่เนาะ เอาให้เบิ่งจ้ะ อัปเดตสวนผัก นี่ค่ะ แล้วก็มาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็สวยงามจ้ะ อลังการจ้ะผักปีนี้ สลัดเนี่ยจ้ะ ใหญ่ขึ้นเบิดแล้ว เบิ่งไอ้หัวผักกาดจ้ะหัวผักกาดนี่แห้งใหญ่คักจ้ะ หัวผักกาดนี่ ใหญ่คักค่ะ นี่แต่หัวใหญ่ๆจ้ะปีเนี่ย อุดมสมบูรณ์จ้ะ นะคะ ผักปีนี้อุดมสมบูรณ์คักเนาะจ้ะ มาเบิ่งฝั่งนี้อีกรอบนึงจ้ะ ช่วงอวดผักจ้ะ ช่วงอวดผักอวดนานผักนะคะ นางสวย สะอ่อนจ้ะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปเก็บผักเอ็น เรดิชนำกันเนาะจ้ะราดิเซียนหรือว่าเรดิชเนาะจ้ะเดี๋ยวไปเก็บ นำกันจ้ะ เอาเลยนี่ มันนิกซา สวัสดีค่ะ มาเก็บไอ้ radish จ้ะ ราดิเซียนเนาะค่ะ เก็บ radish ตอนเย็นจ้า มาเบิ่งจ้ะ มีแต่หัวใหญ่ๆ เนาะค่ะ เนี่ยค่ะ แต่หัวใหญ่ๆ ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้แฮงใหญ่คักจ้ะ งามคัก <laughs> ผลผลิตปีนี้ ดินใหม่จ้ะ มันเลยงามแฮง เอาอีกจักอันก่อนจ้ะ อันนี้บ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าก็งามอยู่จ้ะเนี่ย เนี่ยค่ะ เบิ่งอีก ว่าสิเอาอันใดอีก โอ้ย อันนี้แตกแล้วจ้ะ อันนี้แตกแล้ว แตกแล้ว อันนี้สองต้น ออกหัวหน่วยเดียว เนี่ยค่ะ มาเบิ่งค่ะ เนี่ยจ้ะ นี่นะคะ เก็บแค่นี้ก่อนจ้ะมื้อนี้ เดี๋ยวสิกินบ่หมดนะจ้ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะจ้า สวัสดีค่ะ